สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูมิ้งกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องเดิมนะคะ ในหน่วยที่สอง เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ ในคาบนี้นะคะก็จะมาเรียนในหัวข้อเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันค่ะ เสื้อผ้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและหนาวได้ดี เครื่องแต่งกายเป็นสิ่งที่เราใช้หรือสวมใส่เพื่อความสวยงามและมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ พวกเรานะคะก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อย เช่น เสื้อมีปก คอไม่ลึก เสื้อที่มีแขน กระโปรงยาวคลุมเข่า กางเกงขายาว เสื้อผ้าที่มีขนาดพอดีตัว และราคาประหยัดค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูในส่วนของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันกันค่ะ นับจากซ้ายมือนะคะ ดูตามภาพได้เลยค่ะ มีอะไรบ้างดูกันเลย มีเสื้อกล้าม ชุดชั้นใน เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาว ชุดนอนค่ะ มาดูในหมวดของเสื้อผ้านะคะ นับจากซ้ายมือนะคะ กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว กระโปรงสั้น ชุดนักเรียนหญิง ชุดนักเรียนชาย กระโปรงยาว ชุดกีฬา ชุดว่ายน้ำค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในหมวดของเครื่องแต่งกายค่ะ นับจากซ้ายมือแล้วก็ดูตามภาพพร้อมครูนะคะ หมวก เอาไว้สวมใส่ศีรษะเพื่อบังแดดร้อนใช่ไหมคะ ถุงมือ รองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ เข็มขัด ถุงเท้า รองเท้าแตะ ซึ่งเด็กๆทุกคนก็คงมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็น นาฬิกา แว่นตา โบ กิ๊บ สร้อยคอ เข็มกลัด กำไลนะคะ เพื่อเอาไว้ประดับตกแต่งร่างกายให้สวยงามและเอาไว้ใช้ประโยชน์นะคะ สรุปเรื่องที่เรียนกันวันนี้นะคะ เด็กๆ เสื้อผ้านะคะก็เป็นสิ่งที่เราสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและหนาวได้ดี เด็กๆก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ให้ตรงกับฤดูกาลนะคะ เครื่องแต่งกายก็เป็นสิ่งที่เราใช้หรือสวมใส่เพื่อความสวยงาม และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ และประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้แก่ ช่วยปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันแสงแดด ป้องกันเชื้อโรคค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้คาบหน้ามาเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ